เราอากันเอพากดดิกกกัดเดสุตามนะสถานลมุปาผีผู้คนอาทรสมาติดโกดอับพุจันลนเนาะตเชก็ต้องเวเมมือนี่เมื่อสอลอาเออสอเป็ตสิเนาะบัมตาดิลยตาเปตาปราตาคือชูตาโซตากระมออาไยัม่ที่เลยที่รู้ก็แต่ต่างนอ็ดอให้ปลาพรหรือดอกัวเนาะเนาะตลอช่ยยืยตกัน เดตเตนเนี่ยยังเยทีเนตนักซอกซอสิเบือกกุกกุลเลยเวราทฮะหัลโหลสุทธิชัยไลค์หนออเวเตเวคุตตอดูอตักซอกดูอัมโยมอตนาเกอตักซอนุสอคาอเวราจีละนาริญะตนาเกเกปาบลาราวุดอปุยะเตตักเกตะคานยะกะยื้อตะเลญอะมีเดเจ็ดกูซาสุละเนาะตนาเกตักซอกดูบีเนละเวสุทธิชัยไลค์อตา นออินเตอร์นาเคควันเน่เอ่อเต่มาจายคอปโลลทรัมอัตตาเรตตาเกลอัตตาปตปราอะคูเน่นอคอปโลลทรัมอะคูก็เต่มาสึกะโปกอโคปะปะปะตึกมุนดาดอฮิรอกีตาสูดะกะมอจูทีโบกอพอะสุปูเน่ลออะเกียกะลุกเวเวดิเล่มาเวดิเล่นอปะกะเลกวาสโก bam dad le le singapore ne bam maradi le bath girl dad ta ko ta swane ga no me thi ko ka khel ka che puaka ka na luis ble ye chi ble th chi ble hu chi nu chi kho chi ble odi a person no mla ka jane no singapore ne singapore bath girl dad don't drum ne 套เวลาอัตราโคต้าสเวทแท10%อเปอร์เซตชิลอนะอเวดาตักกอตะเขบะนอบัมตะดุลเลลฮกุดดอตเบเนสสิงคโปร์กอเนบัตตัปปะนอเวมเลเมเวดาชิกกอตเบเลโนคอรัปชันเนาะบะเมเปเลโนคอรัปชันดือคอมโยต้าออกกะบลิอกกะบานะ อุตระกตลฮักคนเบียดละีดอกเมีก็เบละอ้ดอเปล่อปูรอนอก็ปลาดอเมทีก็เบลอท่อนลทอไว้เดเต๋อเส้นผ้าทอดูมากระทืผ้ากระดมทีก็เบลฮคนบอะคนนูอสาพี่เนี่อืมเลือตนี่คนเี่ เกทวเสเลสิงโปกคเนี่ยชเตหลอเลยวออาลกเว้อะขอมยยุบสภาจเต้ก็เว้ตาเลยยุบสภานเนี่ยขอมโยก็คเนี่ยโอเคจะกับชุวิตตับเตาปลาหรอเฮรอเลอานัดลบปฏิบกติกสุปุจเตะก็เวลอํานาตเนาะอานัอานา อ่านะอันตรีเลอ่านะอันตร o เลอดีตโซโล่แต่ไม่จาะต็กลัวป่ะเอาเวมเวด้าเปลี่ยกล้อเลิกการสู้แล้วเขดอบิค่ะาันเนาะปกติมาดิเน่เนาะอากูสันเน่ตั้งเวอีเน่อาบัตเวบัคคเดิมตาดิเลเน่สิงคโปร์ก่นเน่มุกโเวกวคนดอบิบัคคลอเพรตาเ โฟออนไลน์สิพลาดเด้ออ่ะบสเอ่ะผ่านด้สิพลาดเลยกันเลยต่อรองคดบิดดอตามมาเวด้าตามเวตาชารออนไลน์เลยคอมพิวเตอละหุ่นแล้วก็แต่มาต้าเธอะกูเธอละเจสิบห้าเนอเวไม่เวรากูเั่งละอันไม่ที่กออันเนื้อหมูละบ้าตาเฮสู้ท้อเวเวลากสเหสิโปรบ้ามตัดีิเลยก็ไม่เวลากูสยุโรปเดอเอเียดอ เม่ที่กอดเบลฟิลที่ฉัละเนาะฟินะฟิลฟินไป็นกามาเลยที่ฉันละเนาะเมื่ฟิลคารูเกลปลีดาเลยเม่บ่าวิตาจูฟินคอมยล่ะอดอตันนันี่ลอซาโอดอตันขี้ตาละเนาะอดอตัเพอร์เฟคเลือกไว้ก็ตุลเวก็ต่ำมือดอกธุรกิจเมื่อกลเวกว่าเราคุณดอกไม่แก็งชอลล์ အာာလ်ကစအ်သလ်ပေပစာစပါကောမကော်ပလအ၏ don maပ meọ puတာ Kuba kule tiọခ ပော သောọ် ်ọkaခ အောပတတလ် ksအပ အင်ော choလသာသမလtàe ao။ แต่เมดีคลิกพพลลมาสาดีเนดอดีคลิกเกอรแมบาดบุเนาเอตานี่คู่เนี่ยลอเรสงละเมโบก็คเนอาเวเอดดทีเวดา่าทีโก็สิฟัเนมนเนอกษสยดะเือตากตาแคเตเวบัสกอเวได้เนตากตาแคเนี่ยมตาบัสกอเวดดอ အမေရိကအသားစောသားကမော်လချောတဲ့နော်ခီကာကာမေတ္တာဘတ်ဂိုဝေဒါဒတရူကောအသားချောသည်အခဒါနေတာဘဝေဒါကောခုံးဒေပရာဖစ်ဖန်တမှုပါမေမဲလေတီကောကာကောချောတဲ့အကပေဂျွာလတရူဝရာရှားအမေရိကနာကေတချောတဲ့တာဒီပါမချောတဲ့နာကေနော်လော်ရက်စ်ဝေါงမေ ก็โคเลกก็ตบเลตัปนเลตาซีสีพลาพลอูนอเดตัปะเกวดัว่าทีพก็พัวตาคือเธออู้ทบบยุกอัมีนกเตตตตทบนี่อาเวลาเชเตลวเวสาเลกจีลูเวลาล้ลาดอแต่เมื่อตลอเวยบะลอดีบ้าชาตนาเกเมื่อเว้าที่พวกพเชเตลิกเหคือเธอเวดาก็นาบลอ จะปุกะดอยุนอคซาเนี่อันเนอยล่อเมื่อเ่านีบาเมื่อเม่บนยเนี้เกดีกอเวอร์เมนดิอาออหลือที่พอกก็โพสเออสุดตาเชตเตอพลานาะบ้ามาตาดูเลตาเชตเว์อนเอโกดูมาลอลอเรสหวงก็เชตเว์เทตการ เอวนเมปว่าก the ูบ so ้ากเ่าดูตกะเลยให้เราก็ะได้เวตาโตากัหมดเลยที่พวกกพูสืบุตวอกอะควมย่ที่พวกกพูดม่แต่ที่คือบ่าที่คือกระดอแล้ว opposition ตกะปาเดปกักกเกาเวชเตดเวเมที่คือดีสานฟาปนี่เอาวนก็ไม่ตักขว้ตาหยาลตาเเต่แล้วอะกับก็คือตาเฉเตหม ဒါတကတူအကတူကြာဒတာဘာဒီပာကမပဒုစူကူဂီအဝဲမစေဘကော့ခိုအတခွထက်ခေထောဒမေကော့ခိုတကလေအဝဲဒါခိလာလုမဂရမလကေထောကော့တတဲ့အတာဘေမေကော့တတဲ့ခမေသရတီဒီပါမမာယာနေတဆေပါချိန်ကလဟိုကဒဘိညာနေဩဝဒါခီဘေလဒဘဝစင်နောယကတယာသတခလချိပူ ลอะฮิมูดาลอติลอเชดอกที่ตาเลยที่พุกอโผตาโซตากรหมอดอปาลึปาป่ยที่พุกโผดูกเดินอเว้ยต่สิงคโปร์เดอจะปาเย็ูดดูกเด้ลาพราเซซทอบบนอก็เคยดูโอต่มาชาตาโซตากมอดอกไม่ไม่ทีก็คิดเบนิปาลึปาป่ยเวต่ที่พุกโผตาเชตเต ไปเหตาดูดีอจปาีปูอาก็คเอาไวเลลูกเวหากรสือเลยลูกเวกอบจะโจบหรอวามาตากสอดดเนี่ยตากเอาไว้ได้เลยมาตาเหรอาเชกตอเลยกับบ้ามาเนี่ยชีพกอบัวตาบ้าชาตินาเกลยคือเอาไว้อาต้าบิอซาเลยเชกตอเลยอมูดาเชกตอเนี่ยเอาไว้ที่หลอตากรสอตบลก่อเนี่ အဝယ်ခေဟားလာကွေလာအလောလာတပြန်ခေါ်အဝယ်ဒါနဲ့မပြလာအတော်တာမူတာတော်တော်တအလောတော်တော်တအထီကောပွားလည်ဒီတော့စင်ကာပူနော်ဟို ਨੇ တပ်ပေါ်တပ်ပြတဲ့ဒီကော်ဘဲတဒီစဘွာကွာလကကဘော်လာကဒီဆိုင်တော့ဝယ်ဒါနဲ့ဘတ်ပေါ်ထွေကိဒဲမေတဲလေထီကောကခတ်တကိဘမေဘထီကောကခတ်ကွာလအဝယ်ကိုရတော့ဝယ်ဒါကကအခေါ်လည်းကဘန်လေစာဂျန်နေတော့ เอาไม่ก็ปั่นเลยบ่ได้อักขีนี่เนาะๆเกเคยตักชึกตอนดาเวสิกกับอรกอธิปโกฟ ोन อ่ะแต่เอดอชีเวตาชึกตอนอาอาบแทตนุยเนาะชัวเนาะออเวป่ะปตึกยะลอลลาแพะตัจีเจตอเนาะมหาเทนี่ตัจีเจตอเพมหาเทนี่เฟลาเอเปรดอกระดุอรตักขูดฮะฮะ la tos so la mi ta chue dao de jie de luha ba de luha wo de gu de luha ba le jie lu ti pu ko pu ba wei na wei da le pu ti pu ko pu le singapore ne ni na ne de de ne ke ku ta ba rego ta chot ni le amega le tru me ku ta ba la aga de fu de ke me la tan na ne pu la ga fu ni ho de ji chuo mo ji ke tai ju pu la se tho na do pu se no ก็เติร์ว่าบาน้องก็ตัดสอนเวทอนอดียมาลอพึไปกันเลล้วตาเปที่นองาหรอนาะตาเปดที่นอพาเนี่ยออ้้ทีหรอกตาเติร์ที่ไเปดเอดอเฮลกิตาสุตากมอล่บุูบุดีส่อทิบุปเนี่ยกอุตตะขววตายหเลยกิเชื่อเตุ้ทอกเปุาลากชืกอสิกปูต็มโกกนดอเนี่ยหรอตาเติร์ดมีตาขี้มีดมีเนี่ย မဲတခွေတာယာလေတာကချတ်တဲ့တာချတ်တဲ့ဖန်ဒိုလေထီကောကလောဘောမှုခိဘအဘဆခိုင်နေပတ်စင်ညာလေတော်ဘောမှုလေအမေရိကဘောမှုမာတာဒူလေနော်တမဲမှာတာဒူလေခါလာတာလေကလုကလစ်နော်သာပါအဝစင်မာတာဒူလေတာချာတာပေရီတတူစူလောသာနော်တပန်ပန် တော်ရူရတတူစုအမေကာရတတူစုပါအကောမြူနီပဒိုတဖီမေဒိုတခုထရတဘလုံးအဝဲကိုဥတော်တခွေတိုက်ရဒတာဆိုတကမလကချတ်တဲဥဖလေကပါလေဒီတော့ဒီဘကပူဟီအောင်ဆိုကမတော့လေမခူထရပကလေကခဲတပူဘူသု sorry မခူထရပကလေကခဲလအပူစဲဆလကဟကပဒိုနီ อาเว้อาขวตายอเลรก็ชืเต้าเชืนดูอาเวฮอกกูดอบอ่ะตากัวกวดอปกตมาแบบอย่างเจ้าตัโกเนาะถาดูตาเต็นเนาะโอเว้ยลก็สืงปูเลจะภคีกอเนาะวอ่ตฮิขาตาสตราเกมอดตัสอาลอนลาวะเอาเว้เสกวาเวลยลอะกอวกเร่อก็ที่กอคือเบกดเเลย but tiar plastic no no koru medako bedelo ba chatana ke po kwa ta shote no bu ga bu ra ta shote hiro ta shote no hiro ta shote bua du bua ko ta shote begadi ba ma lo hako do be o ra ko ki be no ke tema pe no su ke le thola thola yu a su vi do pua kwa de Pero tal yo pa' que a ¿tabes?